จับขาเอาให้ด้วยค่ะ สองข้างเลยค่ะ หวีนะหวีว่ะ หวีอ่ะหวีอ่ะ หวี หวี นะคะของคนโตต้องการหวี แต่ของเด็กไม่ต้องการเพราะว่า ก็ ต้องเอาน้ำราดค่ะ นี่นะคะก็หยำหยำหยำค่ะ หยำหยำหยำแล้วก็ปั้นปั้นปั้น ก็เอาน้ำราดราดราด แล้วก็หยำหยำหยำ คน
สะอาดหรือยังคะ
ยังค่ะ ยังมี ยังฟอง อยู่เลยค่ะ นี่นะคะ ฟองก็จะค่อยๆหายค่อยๆ